กราบสวัสดีคณะกรรมการนะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ในทำเรื่องของเจลนวดไพลค่ะ
เจลนวดไพล วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรี
โดยที่มานะคะก็คืออาการปวดเมื่อยนะคะ สามารถเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเราได้นะคะ เนื่องจากการเดินการนั่งเนี้ยค่ะ การยกของแล้วก็ในกลุ่มผู้ใช้แรงงานแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ พวกเราจึงพยายามที่จะนำสมุนไพรในท้องถิ่นนะคะ มาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เจลนวดไพลค่ะ โดยเฉพาะคุณสมบัติของไพลนะคะ จะมีสารหอมระเหย มีสารสีเหลือง สารที่ช่วยยับยั้งอาการเรื่องการลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ
จุดมุ่งหมายของการศึกษาค้นคว้านะคะ ได้แก่ เอ่อเราศึกษาเพื่อ เพื่อศึกษาการสกัดไพลในการทำเจลนวดไพลค่ะ แล้วก็เพื่อศึกษาอัตราส่วนของไพลในการทำเจลนวดไพลค่ะ แล้วก็เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้เจลนวดไพลค่ะ วิธีการสกัดไพลด้วยน้ำมันและน้ำนะคะทำให้ได้สารสกัดที่มีลักษณะต่างกันค่ะ อัตราส่วนของไพลมีผลต่อประสิทธิภาพของเจลนวดไพลค่ะ ความพึงพอใจของผู้ใช้เจลนวดไพลอยู่ในระดับมากค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ได้แก่วิธี วิธีทำเจลนวดไพลแล้วก็วัสดุในการทำเจลนวดไพลค่ะ
ส่วนของแผนการดำเนินงานนะคะ การสืบค้นข้อมูลนะคะ พวกเราได้มีการสืบค้นข้อมูลโดยการค้นหาคุณสมบัติของไพลคุณสมบัติทางยาว่าสามารถช่วยในเรื่องด้านใดบ้างนะคะ ออกแบบการแก้ไขปัญหานะคะ ก็คือเราได้นำวิทยาศาสตร์เข้ามาทดลองนะคะ ก็คือตั้งเป็นสองข้อก็คือข้อแรกนะคะ ทดลองทดลองการทำเจลด้วยน้ำแล้วก็ข้อสองนะคะ การสกัดไพลด้วยน้ำมันค่ะ อัตราส่วนนะคะ การศึกษาอัตราส่วนก็คือทางวัตถุดิบเราจะใช้วัตถุดิบเหมือนกันทุกอย่างจะยกเว้นที่สูตรที่หนึ่งนะคะ จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบในการสกัดไพลส่วนสูตรที่สองเราจะใช้น้ำมันงาค่ะ ในการสกัดไพลค่ะ จากการทดลองเราพบว่าสูตรที่หนึ่งเนี่ยมันแยกชั้นกันค่ะ ระหว่างน้ำกับน้ำมัน เนื้อมันไม่เรียบเนียน สีเหลืองอ่อน แล้วก็แต่ว่ากลิ่นหอมนะคะ ออกฤทธิ์ในระยะเวลา สี่ นาทีค่ะ มีค่าความพึงพอใจด้านคุณลักษณะเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหกเจ็ด และก็ด้านการผลิตอยู่ที่ สี่จุดสามสาม ค่ะ ในส่วนของสูตรที่สองนะคะ มีลักษณะที่เนื้อเรียบเนียนเข้ากันค่ะ แล้วก็สีเหลืองเข้มกว่าสูตรที่หนึ่ง มีกลิ่นหอม มีด้านความพึงพอใจทางด้านการด้านคุณลักษณะค่ะ อยู่ที่ สี่จุดห้าสี่ ค่ะ ส่วนด้านการผลิตอยู่ที่ สี่จุดหกสาม ค่ะ ส่วนประกอบเรื่องวัตถุดิบค่ะ เราจะมีน้ำมันระกำ น้ำมันยูคาลิปตัส ส่วนผสมพวกนี้มันจะเป็นน้ำมัน มีส่วนประกอบของน้ำมันค่ะ เวลาเราสกัดก็คือเอาไปต้มใช่ไหมคะ ตัวเนี้ยมันเวลาคนเข้ากันนะคะ มันจะแยกชั้น ข้างบนเป็นน้ำมัน ข้างล่างเป็นน้ำอยู่อะค่ะ
จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เราก็คือสะดวกต่อการใช้และสะดวกต่อการพกพา และเราก็ไม่ใส่วัตถุกันเสียค่ะ